สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับอาร์มอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนทุกท่านออกเดินทางไปเที่ยวที่เกาะเสม็ดกันนะครับ ตอนตอนนี้ผมก็ออกเดินทางจากตัวเมืองระยอง มุ่งหน้าไปที่ตำบลตะพงนะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงปั๊มปตทเดี๋ยวขอตัวเติมน้ำมันแล้วก็ซื้อเสบียงเพื่อเตรียมขึ้นเรือกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินทาง เข้าปั๊มแล้วเราก็เติมน้ำมันซื้อของกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากซื้อของเสร็จนะฮะเราก็ออกเดินทางมุ่งหน้า ชิดขวานะครับ เพื่อเตรียมตัวเลี้ยวเข้าสู่ตำบลบ้านเพนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปที่เกาะเสม็ด ตอนนี้ก็อยู่ตลาดร้อยเสานะฮะก็อยู่ในตัวเมืองบ้านเพนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวเมืองตัวอำเภอของเขาเลย ก็จากนี้ไปก็ประมาณสักสองกิโลก็จะถึงท่าเรือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ตัวเมืองบ้านเพนะเพื่อนๆ
ที่ ร้อนเพื่อนๆไม่รู้จักยังก็ไปที่อื่นที่ไปนู่นนะไป
ก็มันจะมีโค้งทางด้านขวามือนะครับ จุดนี้จะเป็นท่าเรือสีบ้านเพนะครับ
ไปไกล ไปได้หมดแหละเรา
ก็จะมีท่าเรือหลายท่ามากเลยครับจุดนี้ ส่วนของเราจะเป็นท่าเรือนวลทิพย์นะครับ
เดินข้ามนี้ก็ได้นะ
ก็จะเลี้ยวซ้ายไปประมาณสักหนึ่งกิโล
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงท่าเรือนวลทิพย์แล้วนะครับกำลังจะเลี้ยวขวาเข้าท่าเรือนะครับที่มีรถบัสออกมานะครับเป็นท่าเรือนวลทิพย์ ที่วันนี้เราจะนั่งเรือข้ามฟาก ไปยันเกาะเสม็ดนะครับ ไม่รู้นะวันนี้เป็นยังไงวันนี้ผมก็มา walk in เข้าท่าเรือ ตรงนี้เขาก็มีที่จอดรถบริการให้เรานะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยโบกรถให้เรา เดี๋ยวเราก็ ไปแท็กซี่จอดก่อน หาที่จอดรถก่อนว่าจะได้ตรงไหนยังไง นี่นะครับด้านในก็บรรยากาศ นี่นะครับพอเรามาถึงที่จอดรถด้านหน้าเราก็ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มาบริการเรานะครับก็จะมีพาเราไปที่จอดรถในร่มนะครับตอนนี้เราเอาของลงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ขับรถสามล้อนะครับ นำเราไปจอด ลานจอดรถในร่มนะครับค่าที่จอดรถก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับตามบิลนี้เลย นี่นะครับ จะมีใบเสร็จให้เราเลย แล้วก็เก็บไว้ในรถ แล้วเขาก็จะมีอีกหนึ่งใบเขาก็จะเหน็บไว้ตรง ก้านปัดน้ำฝน เดี๋ยวเราก็จะกำลังจะข้ามไปที่จอดรถนะครับ สำหรับที่จอดรถก็จะอยู่ข้างปั๊มน้ำมันคาวเทคนี่นะครับแล้วก็เป็นซอยประมาณหกเมตรนะครับอาจารย์ขับนำเราไป และขากลับเขาก็จะพาเรานั่งสามล้อกลับไปยันท่าเรือนะครับ โอ้เป็นที่จอดรถในร่มอย่างดีเลย มีหลังคาคลุมให้เราพร้อมเลย ค่าที่จอดรถนะครับก็ตกหนึ่งวันนะครับวันละร้อยนะครับถ้าเราพักที่เกาะเสม็ดหนึ่งคืนก็หนึ่งร้อยบาทถ้าเราพักสองคืนก็สองร้อย ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะมีที่จอดรถแบบ หายห่วงครับไม่ต้องกลัวรถตากแดดเลย ไม่ต้องกลัวรถจะร้อนด้วยเขาก็มีหลังคาสแลนมาให้เรา พร้อมเลย นี่นะครับประมาณนี้เพื่อนๆ โอเค
หลังจากจอดรถเสร็จนะครับ ก็จะมีทีมงานก็จะพาเราไปที่ท่าเรือเพื่อเดินทางไปที่เกาะเสม็ดนะครับ ก็จะนั่งสามล้อพ่วงแบบนี้ไปนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงท่าเรือแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป walk in ซื้อตั๋ว เรือข้ามฟากนะครับ ไปที่เกาะเสม็ดนะฮะ นี่นะครับ ก็มาซื้อตั๋วนะครับ ก็จะเป็นเรือเร็วก็ สามร้อยบาทนะครับ เรือช้าก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ
หกร้อยครับ
หกร้อยบาทค่ะ
ประมาณอีกว่าไม่เกินสิบแปดนาทียี่สิบนาที
รับมาพอดีนะคะ กลับวันไหนกันคะ
กลับพรุ่งนี้ครับ
กลับพรุ่งนี้
มีรอบยังไงบ้างครับ
มี สิบเอ็ดโมงบ่ายโมงบ่ายสามรอบสุดท้ายห้าโมงเย็นค่ะ
อ๋อน่าจะ
ขอเบอร์โทรติดต่อหนึ่งเบอร์ค่ะ
น่าจะประมาณรอบสามสิบห้านาฬิกาครับ
เป็นบ่ายสามนะคะ เปลี่ยนแปลงไงโทรมาแจ้งเบอร์นี้ล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง แล้วบอก number ตั๋วตรงนี้นะคะ เดี๋ยว book ไว้ให้บ่ายสามนะ
อ่าได้ครับผม
รอบนี้ก็ประมาณอีกสิบห้านาทีเราออกนะคะพร้อมแล้วไปรอท่าน้ำแรกขวามือนะ
อ่า ทางนี้แล้วก็ขวามือใช่ไหมโอเคขอบคุณครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นบัตรตั๋วเรือสปีดโบ๊ทนะครับ เที่ยวรอบ สิบสี่นาฬิกานะครับ ก็จะไปใช้ระยะเวลา สิบสอง นาทีถึงเกาะเสม็ดนะครับ
คือน้องสามารถถ่ายรูปได้เลยไงมันตัวเนี้ยมันเทปูนไปแล้วตรงเนี้ย เนี่ย เรือจอดหน้าด่านใช่ไหมแต่แก้วอยู่นี้ของแถวที่ร้อยแล้วน้องขี่มอเตอร์ไซค์ได้เลยไง วันละสามร้อยน้ำมันได้ถังหนึ่งครับกลับ
สามร้อยก็ วันละสามร้อยเหรอ
ก็คือน้องพักคืนเดียวไม่เหรอนั่นแหละพักกลับน้องมาจอดคืนหนึ่งเหมือนเดิมใช่
ใช่ ถ้าเกิด ก็เสียแค่สามร้อยใช่ไหมอ๋อ
อาตีไปสามใบลองดูก่อนไหม
อ่า
ลองดูดิอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อน
มันคุ้มกว่ากัน
เป็น
โต้ขี่ง่ายครับ
เป็นอะไรเป็นไอ automatic ใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวขอดูก่อน
ดู ได้
ไปพักที่ไหนกันเอ่ย
หาดทรายแก้วอะครับ
ไปลงที่หน้าด่านก็รับมอเตอร์ไซค์แล้วขับไปสู่ที่พักที่เลย
โคโค่ อ่า
พักกันกี่คืนน่ะ
คืนเดียวคืนเดียว
ทีนี้ก็ตอนบ่ายเมื่อคืน
พรุ่งนี้ตอนบ่ายก็คืนหน้าด่าน
หน้าด่าน
ตอนนี้ก็มาถึง ท่าเทียบเรือศาลาแรกนะครับ ก็จะเป็นเรือสปีดโบ๊ทที่จอดรออยู่ด้านล่าง ก็ตอนนี้ก็มารอ ที่เตรียมที่จะลงเรือนะครับ เรือก็จะอยู่ด้านล่าง ก็จะเป็นเรือสองเครื่องยนต์นะครับ
เราสวัสดีโกโก้เรา
ก็ลงหน้าด่านเหมือนกัน เรานั่งมอไซค์ไป
ใช้ดูวิธี แปลกครับนะลูกชายไอเขาลืม ไอพี่ดูไว้ในหมวกมีหมวกเปล่า
มาแล้ว นะคะคุณศีรษะด้วยนะคะ คุณศีรษะด้วยนะคะ ขอเลิกไปแล้ว ขอเลิกไปแล้วอ้าว อืม
อืม แค่นี้ก็เวียนหัวเลยเนี่ย ไม่ค่อยนี่นะครับเราก็เดินทางมาถึง หน้าด่านแล้วนะครับหรือว่าท่าเทียบเรือที่บนเกาะเสม็ดนะครับก็จะเป็นท่าเทียบเรือเกาะเสม็ดอบจระยองนะครับ ก็จะประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ รอบๆกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เรือก็มาถึงท่าเทียบเรือแล้วตอนนี้ก็กำลังถ่ายคนลงแล้วก็นำสัมภาระอุปกรณ์ลงนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ก็นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็บรรยากาศดีเหมือนกันช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วย พายุเข้าก็แต่บรรยากาศก็ดีนะครับไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆอันนี้ก็จะเป็นเรือเรือช้านะครับก็จะมีเรือช้าที่ที่ว่า ตกไปกลับก็คนละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับก็เป็นเรือเรือขนาดใหญ่เก้าสิบที่นั่ง นั่งเรือมาถึงเกาะเสม็ดท่าเทียบเรือนี่ก็อยู่ที่สี่สิบห้านาทีนะจะช้ากว่าเรือสปีดโบ๊ทนะครับ ถ้าใครเมาเรือแนะนำให้นั่งสปีดโบ๊ทมาดีกว่าโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราไปด้านในกันเลยด้านหน้าก็จะมีเจ้าหน้าที่ อุทยานหมู่เกาะเสม็ดนะครับก็เราจะเสีย ค่าเข้านะครับก็เป็นค่าธรรมเนียม ในการเข้าเที่ยวเกาะเสม็ดนะครับ สองสองคนครับ
บุคคลชาวไทยสองท่านนะครับผม
ครับผม
ชำระค่าเข้าอุทยานด้านในตรงออฟฟิศนะครับเดินเข้าฝั่งขวามือได้เลย
ไปชำระด้านในนู่นใช่ไหม
ได้พี่เดินเข้าฝั่ง
อ่ะหนูถือดิ ค่าเข้าก็เป็นผู้ใหญ่ก็ตกคนละสี่สิบบาทนะครับสำหรับชาวไทยนะครับชาวต่างชาติก็อีกราคาหนึ่งนะครับก็จะเป็นค่าธรรมเนียมของแต่ละประเทศอยู่แล้วที่ต้อง นักท่องเที่ยวก็ต้องมาเสีย ค่าธรรมเนียมในการท่องเที่ยวบนนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นอัตราเข้าอุทยานแห่งชาติเกาะเสม็ดนะครับ ผู้ใหญ่ก็คนไทยก็สี่สิบบาทเด็กยี่สิบบาทนะครับชาวต่างชาติก็ท่านละสองร้อยบาทนะครับเด็กก็หนึ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทก็จะมีรถสองแถวคอยบริการนะรถสองแถวก็จะตกท่านละหนึ่งร้อยนะครับเที่ยวเที่ยวละร้อย แต่ตอนนี้เราเช่ามอไซค์ไว้ละก็ทั้งวันเหมาหนึ่งวันสามร้อยบาทเที่ยวได้ทั้งเกาะมีน้ำมันเต็มถัง ให้เราขับขี่รอบเกาะได้เลย ไปกันต่อเพื่อนเราก็ได้จองรถมอไซค์แล้วเขาบอกว่าให้เราไปตรงข้างเซเว่นนะครับอ๋อนี่ไงจะเป็นข้างเซเว่นนี้นะครับเจอแล้วก็จะเป็นออยชื่อออยนะครับอยู่ข้างเซเว่นตรงนี้เลยบนเกาะก็จะมีเซเว่นบริการ เราด้วยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็เดินมาเดินมาถึง เราเดินมาถึงหน้าร้านมอไซค์แล้วครับก็จะเป็นร้านออยมอเตอร์ไซค์เช่านะครับ นี่เลยอันนี้ก็จะเป็นแผนที่นะครับที่เราขับขี่มอเตอร์ไซค์ ตอนนี้เราอยู่จุดตรงนี้เลยท่าเทียบเรือ ของเราที่พักของเรานะครับก็เราจะอยู่หาดทรายแก้วนะครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะวิ่งรอบเกาะนี่เลยนะครับวนรอบ เที่ยวให้เต็มที่นะครับ โอเค นี่ตอนนี้เราก็ได้มอเตอร์ไซค์แล้วนะครับเราเตรียมที่จะขับรถ ไปที่พักของเรานะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่พักแล้วนะครับเราที่พักของเรานะครับก็จะชื่อสวัสดีโคโค่นะครับ ก็จะอยู่ติดชายหาดนั่นเลยตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราก็มาเช็คอิน เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศห้องพักกันนะครับห้องพักก็จะเรียงกัน ลักษณะ อยู่ด้านหน้า ด้านในนะครับ ครับตอนนี้เราก็เช็คอินเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาห้องพักกันเลยนะครับ ห้องพักของผม ตอนนี้ห้องพักก็อยู่ห้องเป็นห้อง ซี หนึ่ง นะครับก็จะเป็นห้อง King Size นะครับเตียง King Size นะครับบรรยากาศในห้องก็ เป็นไงเพื่อนๆดูแล้วได้บรรยากาศ ก็จะมีทีวีขนาดห้าสิบห้านิ้วนะครับขนาดใหญ่เลยให้เรา อ่ะนี่เราไปดูโซน ห้องน้ำกันนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดอ่างล้างมือนะครับตรงนี้ก็จะมีอ่างขนาดใหญ่อยู่เหมือนกัน อ่ะเราไปดูในห้องน้ำกันนะครับ นี่นะครับห้องน้ำก็จะเป็นชุด shower พร้อมฝักบัวสองชุดนะครับจุดนี้ก็จะเป็นก๊อกผสมน้ำอุ่นน้ำเย็นนะครับสามารถปรับได้เลยก็จะมีครีมอาบน้ำแล้วก็แชมพูสระผมให้นะครับ มีฉากกั้นให้เรา ชักโครกมี accessory ต่างๆให้เราครบถ้วนนะครับ นี่ก็จะเป็นกระเป๋าเผื่อเราจะเอาเสื้อผ้าเราเดินลงหาด เอาสัมภาระเราเก็บใส่กระเป๋าแล้วก็เดินลงหาดนะครับ ตอนนี้ก็ขอตัวทำธุระส่วนตัวแล้วก็ขอพักผ่อนให้หายเหนื่อยก่อนนะครับผมก็จะออกไปด้านนอกแล้วตอนนี้ก็ขอเวลาพักให้หายเหนื่อยสักครู่นะครับอาบน้ำอาบท่าก่อน โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปลงหาดกันนะครับ จุดชมวิวท้ายเกาะ
ตรงนี้
ไป เดี๋ยวเราไปจุดชมวิวท้ายเกาะกันดีกว่าครับไปเพื่อนๆตามกันไปเลย Let's go.
ระยะทางก็ประมาณ สามถึงหก กิโลนะเมื่อกี้เห็นป้ายบอกระยะทางแวบๆนะฮะ แล้วก็ ขับตามกันไปเรื่อยๆเลย ดีนะครับมาเช่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยวันละสามร้อยใช้คุ้มเลยนะวิ่งให้ทั่วเกาะเลย ตรงนี้ก็ช่วงเย็นแล้วนะ อากาศดีไม่ร้อนนะครับเหมาะสำหรับการ ขับรถเที่ยวรอบเกาะนะ นี่ก็วิ่งมาเรื่อยๆมาจนถึง จุดชมวิวนะเนี่ยเออจุดชมวิว เป็นจุดชมวิวของไอ้ตัวหาดเกาะแก้วนะ หาดทรายแก้ว จุดชมวิวหาดทรายแก้ว เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปดู นางเงือกเนี่ยมันมีรูปปั้นนางเงือกอยู่ด้านล่างนะตรงบนโขดหินนะครับ ตรงนี้เป็นหาดทรายแก้วที่ว่าผมพามาเมื่อกี้นะเดินมาไม่สุดมันจะมีโขดหินอยู่ด้านเนี้ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะสำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะ เอาไปถ่ายรูปได้ เดี๋ยวเราเดินลงไปด้านล่างดีกว่าไปดูบรรยากาศรอบล่างกันนะ วันนี้บรรยากาศดีนะสวยเหมือนกันนี่นะครับรูปปั้นนางเงือกนะครับ อ๋อโอเคนั่นก็เป็นจุดถ่ายรูปนะโขดหินเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราขับไป บริเวณนู้นดีกว่าครับ ไปเราออกเดินทางกันต่อนะครับไปขึ้นเนินไปเลยตรงนี้เนินชันมากเลย ไป สำหรับบนเกาะเสม็ดนะที่พัก เยอะมากนะเยอะพอสมควรเลยนะ อยู่ที่เพื่อนๆนะจะเลือกพัก ที่พักแบบไหนเกรด A B C ราคา ถูกไปจนถึงแพงมีหลายราคานะครับ และมีห้องพักหลายสไตล์หลาย หลายสไตล์แล้วก็หลายระดับอันนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร จี๊ปนะครับ เรสตอรองก็บรรยากาศน่านั่งอยู่นะครับเนี่ย นักท่องเที่ยวเขาก็นิยมมานั่งชมวิวกันนะครับตรงนี้ เพื่อนมีมี บาร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะ เราไปกันต่อเลยไป
คนน้อยเลยนะเนี่ย
นี่สถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะเนี่ยคนน้อยโอ้โหตรงนั้นก็น่าถ่ายรูปอยู่ ที่พักแล้วก็ร้านอาหารด้านในก็มีหลายร้านอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของทางโซนรีสอร์ทนะครับ เรา เดินมาถึงอ่าวพร้าวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างนะ ไปลงไปชายหาดกันดีกว่า มาถึงอ่าวพร้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเดินลงมาถึงด้านล่างแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูนะ บรรยากาศเป็นยังไง โอ้โห ถ้าวันนี้ไม่มีฝนนะครับ เป็นวันที่สวยนะครับเนี่ย พระอาทิตย์ตกมาได้เห็นพระอาทิตย์รับขอบฟ้าได้สวยงามแน่นอนนะเพื่อน ดูสิครับ บรรยากาศ มีโขดหินให้เราถ่ายรูปกันด้วยนะ นี่นะ มันเป็นหาดส่วนตัวได้เลยครับเนี่ย มาเที่ยวกับ ครอบครัวนะครับเนี่ย เราเดินลงมาถ่ายรูปแล้วก็ทำกิจกรรมกับครอบครัวได้เลย สงบนะครับ เงียบสงบดี โอ้โห เซเว่นอยู่ตรงข้าม อันนี้เราไปดูถนนบนเกาะเสม็ดกันนะครับ เป็นแหล่งเศรษฐกิจบนเกาะ อยู่ใกล้ๆกับ หาด ทรายแก้วนะครับ ก็จะเป็นแหล่งเศรษฐกิจ มีร้านค้าร้านอาหารต่างๆบริการนักท่องเที่ยวอยู่หลายร้านเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ ก็มีบาร์ ร้านอาหาร บาร์เครื่องดื่มเยอะเหมือนกัน เรือ มีโรงพยาบาล อยู่บนเกาะเสม็ดเลย นี่ก็เหมือนเป็นชุมชนร้านค้าขายของขายกัน โดยชาวบ้านบนเกาะนี่นะครับ เขาจะมาวางขายกัน เหมือนวนใช่เหมือนออกเหมือนวนอ่ะ ก็เดี๋ยวเราวน เหมือนเรามาทางนี้เลย เยอะมากเลยนะครับรีสอร์ทโรงแรมนี้ อยู่ที่เลือกพักได้เลย นะพัก ตอนนี้ก็จะหลุด โซน แหล่งเศรษฐกิจเข้ามาด้านในก็จะเป็น ริมหน้าผาริมหาด ด้านล่างก็จะมีชายหาด โขดหินแล้วก็มีที่พักเหมือนกัน โอเคเพื่อนๆก็เดี๋ยวพามาดูประมาณนี้ก่อนช่วงนี้ก็มืดค่ำแล้วเดี๋ยวมันจะมืดแล้วมันจะมองทางไม่ค่อยเห็น ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหัวค่ำแล้วนะครับอยู่ประมาณเวลาหกโมงแล้วนะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปร้าน ต้นสักนะครับ ไปหา เครื่องดื่มและอาหารกินช่วงเย็นแล้วก็ไปดู การ เล่นควงกระบองไฟนะครับช่วงค่ำๆช่วงนี้ก็เราต้องรีบมาก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวที่เต็มนะครับเพราะว่าเป็นร้านอาหารดังของตัว หาดทรายแก้วตรงนี้นะครับช่วงเย็นคนจะเยอะมาก เนี่ยด้านหน้านี้นะครับก็เป็นร้านต้นสักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูก่อนว่ามีจุดไหนบ้างแต่มองเข้าไปก็มีโต๊ะว่างอยู่นะครับเดี๋ยวลองไปดูนะ ว่าจะ เป็นยังไง ด้านหน้านี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมนะครับที่มี ลานกว้างและมีจักรยาน จอดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ติดต่อหาที่พักอาที่นั่งอาจจะได้นั่งตรงนั้นนะ ครับอาหารก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ขอตัวรับประทานอาหารก่อนนะครับเพื่อนๆ
ตอนนี้ก็มาถึงกิจกรรมการแสดงโชว์ของร้านต้นสักแล้วนะครับ เป็นการแสดงโชว์ควงกระบองไฟนะครับ เป็นกิจกรรมหลักของทุกๆวันของทางร้านนะครับ ก็จะมีทีมนักแสดงก็มาโชว์กระบองไฟให้นักท่องเที่ยวได้เห็นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศไปดูการควงกระบองไฟกันเลยนะครับเพื่อนๆ การแสดงโชว์จะมีอยู่สองรอบนะครับ รอบแรกจะอยู่ด้านในนะครับ นี่จะเป็นรอบที่สองก็จะออกมาโชว์อยู่ด้านหน้าชายหาดนะครับ ทีมงานก็จะออกมาควงกระบองไฟแบบนี้เลยเพื่อนเป็นไงครับ แสงไฟสีออกสวยนะครับ ถ้าเห็นของจริงเนี่ยจะสวยมากครับ ไฟออกมาสวยสว่างที่สุดนะ สวยมากๆเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูและก็รับชมไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆหลังจากการแสดงโชว์นี้จบนะครับ ผมก็จะเดินทางกลับห้องเพื่อพักผ่อนนะครับ เช้ามาก็จะออกเดินทางกลับนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ